เบิดแล้วบ่ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องปีเตอร์เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ปีเตอร์สิพาไปเที่ยวเนาะ ทั่วๆ เลย แต่บ่ฮู้ว่าจุดใดแน่มื้อนี้ ต้องหาพื้นที่ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ท่าเรือ
เรือราชวงศ์
ท่าเรือวัดราชวงศ์เนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็จากบ่าวผู้ไทยแนะนำให้เนาะ วันนี้ก็สิเดินทางทัวร์เลยเนาะ บ่ฮู้ว่าจุดหมายปลายทางอยู่จุดใด รับชมไปเลยครับ
ไปเลยเด้
ตอนนี้ก็อยู่ท่าเรือคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยสิเดินทางไปเนาะ อันนี้ก็เรือแบบนักเหมาลำเนาะ ไปเที่ยวทั่วๆ เลยพี่น้อง ฝั่งโน้นก็ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมนะ สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวว่าซั่นเนาะ ทุกๆ ท่าน นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง ท่าเรือ ทางก็ข้ามมาแล้วเนาะ นี่บ่ จอดตรงนี้บ่ บรรยากาศสวย โอเค ลงไปก่อน เดี๋ยวก็เรียกกับมาไทย ไอ้ช่องความไทยนะ ถ่ายบรรยากาศ ไอ้ออกอยู่ไกลตรงท่าเรือเนาะ
เออ ท่าเรือมงนั่นแหละ ไอคอนสยาม ท่าเรือเท่าไหร่วะ 20 บาทบ่
ไปนี่มานี่นะ
เออ 20 บาท 20 บาทบ่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะ มาเบิ่งตึกสูงขนาดสูงอาแถวว่า ป๊าด พี่น้อง ไปรับชมเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ในสถานีรถไฟสาทรพี่น้อง บรรยากาศเนาะ สวยมากๆ ถนนหนทางบ้านเรา สาทรครับ ตอนนี้เนาะ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟสาทรเนาะพี่น้อง มาเบิ่งตึกสูงพุ้นเนาะ มีคนเนาะอยู่เทิงพุ้นเนาะ ท่านผู้ชม นี่แหละ ต้องไปต้องข้ามเนาะพี่น้อง ต้องข้ามไปเบิ่งถนน โอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชม ผู้สาวเนาะ พาไปเที่ยวนะพี่น้อง มารับชมวิวกันเลยครับ ตอนนี้กำลังลงจากสถานีรถไฟเนาะ ไปเลย ตึกสาทรเนาะ เลย บันไดเลื่อนขึ้น ท่านผู้ชม ตอนนี้หม่องเล่นน้ำเนาะท่านผู้ชม ไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะ เด้ตึกเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ ตึกสวยมากๆ เลยพี่น้อง เบิ่งถนนพี่น้องเอ๋ย ถนนเมืองไทยเนาะ สวยจริงๆ ครับ สะอาดอีกครับ นี่มาเบิ่งตึกเนี่ยท่านผู้ชม ตึกสาทร มีคนยืนอยู่พุ้นเนาะ พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศเนาะ มาเบิ่งถนนเมืองไทยเนาะ กับตึกนี่ อันนี้ตึกนี่น่าจะเป็นเรือบักเลยเนาะ เออ ทรงเป็นเรืออันนี้เลยหวา สุดยอดเลยครับ ตึกเอ็มเนาะ อันนั้นจักฮู้ตึกอีหยัง ตัวนี้ก็สวยมากๆ เนาะ นักท่องเที่ยวหลายเนาะ สาทรเนาะ ชมวิวนะท่านผู้ชม ตอนนี้เนาะ มีการเล่นน้ำเล่นหยังพี่น้องเอ๋ย ถ้าไปเล่นน้ำก็เล่นได้เนาะท่านผู้ชม ต้องเสียบัตร นี่อยู่ที่ตึกสาทร ทุกคน พากันเบิ่งเล่นน้ำเนาะ ตอนนี้จวดๆ เลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ยังเล่นน้ำเด้อ แถวตึกสาทรนะครับเด้อ บรรยากาศก็สวยมากๆ ครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ตอนนี้น้ำพี่น้องเอ้ย จวดๆ เลย ตอนนี้ก็ข้ามสะพานมาเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดตึกสาทรเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เนาะ สถานีรถไฟสาทรครับท่านผู้ชม ตอนนี้สวยมากๆ ท่านผู้ชม เบิ่งตึกนะเนาะ แถวตึก แถวเขตสาทรพี่น้องเอ๋ย สวยอลังการเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นตึกอีหยังสูงขนาดนี้ สูงเอาแท้ว่าพุ้นเนาะ อ๋อ สูงคักแท้ ตอนนี้ก็สวย สวย ดอกไม้พี่น้อง ชีวิต น้องบ่าวปีเตอร์เข้ากรุงเทพครั้งแรกพี่น้อง สวยมากๆครับท่านผู้ชม เบิ่งยอดวิวเนาะ นี่นั่งเล่นชิลๆ เบิ่งเลยพี่น้องถนนหนทางเนาะ อยู่จุดกลางใจกรุงเทพ ตึกสาทรพี่น้องเอ้ยสวยมากๆเลยท่านผู้ชม มีแต่ตึกมีแต่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย เว้าบ่ออกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งรถไฟเนาะ โอ้โห สวยมากๆเลยครับ ฮอดสถานีแล้วสาทร ว้าวท่านผู้ชมวิวเนาะสุดยอดเลย นี่ สวยมากๆครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีครับผม ถนนสาทรพี่น้อง สวยมากๆครับ มาเบิ่งถนนเด้อท่านผู้ชม นี่พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งรถไฟ โอ้นี่ส่วนนักกีฬาฟุตบอลเนาะท่านผู้ชม แต่บ่ฮู้ว่านักกีฬาหยังเนาะ อาคารศรีตนาสิรินาโอ้สิรินาถ นี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะพากันย่างมา ย่างมาเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งถนนเนาะ แถวตึกสาทรพี่น้องเอ้ยสวยงามๆแบบนี้พี่น้อง งามแท้นะงามหว่า โอ้ยนี่ก็รถสถานีรถไฟเนาะ นี่ก็สถานีรถไฟ สาทรท่านผู้ชม ที่3เนาะ มาจากตึกสาทรสถานีที่3ท่านผู้ชมเอ๋ย บ่าวปีเตอร์จะมุ่งหน้าไป ท่าเรือสาทรท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังย่างไปเนาะ ท่านผู้ชมเอ๋ย จะม่วนคักม่วนแท้ม่วนว่ามื้อนี้ เที่ยวกับย่างย่างกับเที่ยวท่านผู้ชม ตึกสาทรท่านผู้ชมเอ๋ย ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ โอ้ยถนนบ้านเพิ่นสุดยอดเลย ในที่สุดก็ถึงแล้วพี่น้อง ขี่วินมาเดินไม่ไหว ถึงไอ้ ท่าเรือสาครเนาะ สาทรพี่น้องเอ๋ย ท่าเรือสาทรท่านผู้ชม เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปไอคอนสยามอีกท่านผู้ชม <laughs> เดินทั้งวัน ตอนนี้อยู่ท่าเรือสาทรเด้อท่านผู้ชม กำลังจะข้ามเรือไป ไอคอนสยามครับ ตอนนี้กำลังสินั่งเรืออยู่ท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังสินั่งเรืออยู่นะ ข้ามไปสาทรท่านผู้ชมเอ๋ย ตอนนี้อยู่ ท่าเรือสาทรเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังขึ้นเรือแล้วเนาะ ขึ้นเรือ ตอนนี้คนอยู่ในเรือเนาะกำลังขึ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย นี่ อันนี้ก็ลากเรือลากจูงเนาะ พวกดินพวกหยังท่านผู้ชมเอ๋ย นี่ ไปแล้ว ว้า ไวกว่า แป๊บเดียวหนึ่ง ท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในเรือเนาะ กำลังสิออกแล้ว นี่ ตอนนี้ท่าเรือเนาะท่านผู้ชม
ถ่ายไม่ได้เลย
ไม่เป็นไร ตอนนี้ท่าเรือสวยมากๆครับ
ไปกันยัง ไปกันยัง ไปกันได้หรือยังครับ ไปเลย ลุย ลุยเลยคราวนี้
ไปเลย เอาคลิปยาวไปเลย
ยาวเลยพี่น้อง ลุย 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 ลุยเลยครับ ลุยเลยครับ เดี๋ยวจะเอา
เสียงดังเนาะ
ลุย
ตอนนี้มารับชมบรรยากาศเลยท่านผู้ชมครับ สะพานรถไฟ
ครั้งแรกนะครับผม เรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ครั้งแรก
จัดไป จัดไป ตอนนี้เสียงดังครับ พูดอะไรไม่ออกเลย
เสียง
ตอนนี้ก็เสียงดังแล้วเด้อพี่น้อง อยู่เทิงบนเรือเนาะ เฮาสิข้ามเรือมาจากท่าเรือสาทรไปท่าเรือไอคอนสยามเนาะพี่น้อง โอ้ คนหลายขนาดพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า